เออน่าเล่นดีว่ะ
พลังใบ แดดจ้ากูมาแล้ว
อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ที่ พูลวิลล่าครับผม พลังใบ
ไม่ค่อยพลังใบที
พลังใบ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ไหนไม่รู้
เอาดิพี่เบสไป บอกเพื่อนๆเพื่อนเที่ยวหน่อย
พิชามานี่เลยครับ พิชาสองนิ้ว
พิชา พิชา ไป พี่เบสทำอะไรอ่ะ ทำอะไร คืออะไรวะ น้องเหมียวนี่น้องเหมียว น้องเหมียว
ฉลองย้อนหลังด้วย
ฉลองอันนี้หลังแต่งงานครับนี่
พาเดี๋ยวมาหา
เจ้าบ่าวเจ้าบ่าว สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวพามาฮันนี่นะ
เจ้าบ่าวอะไรต้องแต่ง
ใช่ป่ะเหมียว
ใครรู้ใครรู้ใครรู้
ฮันนีมูนกลางทะเลเลยเบส
ยังไงวัยรุ่นยังไง
ใครรู้
เอาอีกอันตอนกำลังเบสก่อน
เฮ้ยสองคนเดี๋ยวถึงกิโลไปเลย
เย้โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ห้องเดียวเหรอ
เออแต่มันไม่มีที่จอดหรอกข้างใน ถ้าจอดจอดข้างหลัง ไปครับเพื่อนๆไปครับ
ไปครับไปครับ
ไปครับ
พลังไป เจจ้าพี่มาแล้ว
เฮ้ยมันร้อนตีนนะ โอ้ สุดยอดครับ
พลังไป
เรามาเล่นน้ำทะเลกันนะครับ
พลังใบพลังใบ
เกินไปเกินไป นี่เป็นทะเลที่ไหนครับ ทะเลแถวไหนเนี่ย
ทะเลทะเล
แม่งไม่มีใครเล่นเลย นี่ครับบรรยากาศยามเย็นโอ้โหชิลมากเลย นั่งจิบเบียร์ริมทะเล
ก็คือนี่ครับหาดส่วนตัว
ยอด นี่บรรยากาศ
ไอ้นั่นแหละ เขาด้วยนะ
นี่ครับ เมาเต้นหน่อย
ส่งได้ไม่ได้ไม่รู้เรื่องของเรื่องกูรู้ว่าพอเลยอะ
ต้องห่วงยาง
มัน จะล้ำ วัยรุ่นสองขีดเมาแล้ว
เฮ้ยวัยรุ่นสองขีดครับ
ผมว่า พ่อแบบนี้
<laughs>
ไม่สวย แต่มือสอง
ลองด้วยดิลองด้วยต้องลองด้วย
สีเดิมเดิมสีเดิมเลย ไม่ได้แบบนี้นะวัยรุ่นสอง ขอมีเมียเพิ่ม
ให้เปล่า
ใช่เปล่า
เนี่ยคุณจะพูดถึงเรื่องเหยียบมือสองแพง
อย่าลืมนะ
สวัสดีครับดิ
แต่พี่ก็ฟังมาดู ไอเดือนละหมื่นไอ้ไม่ใช่ ไปเที่ยวแล้วคนละหมื่นจะเลิก
ไม่มีใครเอามึงหรอก
กล้ามาแล้วเหมียวกล้ามาแล้วเอา
ฝากถึงเพื่อนๆที่ไม่ได้มานะครับ
ฝากถึง น้องฟางด้วย
ใครวะ
พี่ขอโทษทีที่วันนี้พี่พาหนูมาไม่ได้
อ๋อทำไมพี่
พี่มากับเมีย
อ๋อ เอาไว้เมียไม่อยู่กันนะ
เมียไม่อยู่เดี๋ยวเจอพี่หนู